คุณผู้ชมที่ติดตามในโลกโซเชียลอาจจะได้เห็นโพสต์ของคนไทยคุณวิสาที่เดินทางไปที่เกาหลีใต้ ปรากฏว่าไปติดตม.เกาหลีใต้ครับ หลายคนก็ออกมาโพสต์แชร์ประสบการณ์กันมากมาย แล้วก็ติดแฮชแท็กบอกว่าแบนเดินทางไปเกาหลีใต้ นอกเหนือจากนี้ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการทำหน้าที่ของตม.เกาหลีใต้ด้วย ล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศก็มีการไปหารือกับทางการเกาหลีใต้ เพื่อออกมาตรการที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นครับ
Yesterday I have I have to meet you in Jump Up Fansign. Yesterday, yes, but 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 I can't go. I go to Korea. But
พี่วันแบ่งๆกันอ่านหน่อย
yes, but immigration send send me back to Thailand. I yes I I tell I tell them I have visa. I I want I want to meet oh my girl I want to meet you Bin but but they don't believe in me. I I want to send this this gift to you in in person but but I can't. Yes yes I I have I have many gift for for you but but I can't send you now. Yes, I I I do I do many things but but I can't. Yes yes.
คุณผู้ชมครับ นี่กลายเป็นคลิปไวรัลในแอปพลิเคชัน X นะครับ เมื่อคนไทยแฟนคลับเน็ตไอด
Yes yes yesterday I have I have
อลเกาหลีใต้ ไป เล่าปัญหา
to meet you in Jump Up Fansign.
ที่ตัวเองเนี่ยถูกตม.เกาหลีใต้ส่งกลับไทยให้กับยูบินซึ่ง
Yesterday, yes, but but
เธอเนี่ยเป็นสมาชิกของวง
but I can't go.
Oh My Girl ครับ รู้ถึงสาเหตุที่เขาเนี่ยไม่สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมแฟนมีตเกาหลีใต้ได้ จนเธอถึงขั้นต้องกล่าวขอโทษทำให้เกิดแฮชแท็กแบนเที่ยวเกาหลีติดเทรนด์ X ในไทย ทีมข่าวไทย พี บี เอส ได้ไปพูดคุยกับแฟนคลับเน็ตไอดอลเกาหลีใต้คนดังกล่าว เขาบอกว่ามีอาชีพรับราชการ ถึงขั้นลงทุนซื้อตั๋วเครื่องบินจองห้องพัก แล้วก็อัลบั้มศิลปินกว่า ห้าหมื่น บาท เพื่อเตรียมที่จะเข้าร่วมกิจกรรมแฟนมีตมานาน เขายังบอกอีกด้วยนะครับว่าตัดสินใจนานเหมือนกันว่าจะบอกปัญหานี้กับศิลปินดีไหม แต่สุดท้ายก็บอกไปเพราะให้มีการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังสักทีนะครับ
อยากให้เขารู้ว่าเออมันมีปัญหานี่จริงๆว่าทำไม คนไทยถึงไป ไปหาไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้คือไม่มีแฟนคลับคนไหนหรอกที่อยากจะ จะจะไม่ไม่ไปเจอศิลปินที่เกาหลีแล้วก็ไม่มีศิลปินคนไหนหรอกที่ไม่อยากให้แฟนคลับไปเจอที่เกาหลีอะครับ คือผมอยากจะให้ปัญหาเนี่ยมันมันรับรู้ไปถึงที่นู่นด้วยว่าเออมันมีปัญหาแบบนี้จริงๆแล้วทำไมทำไมมันถึงเกิดปัญหานี้ขึ้นแล้วมันมันควรจะแก้ไขยังไงอะครับ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีความกังวลใจจะเข้าเกาหลีใต้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะพยายามลงทะเบียนคัดกรองคนเข้าเมืองเกาหลีใต้ ด้วยระบบที่เรียกว่า เค อี ที เอ สามรอบไม่ผ่านค่ะ ต้องรอนานถึง หก เดือนจึงจะลงทะเบียนใหม่ได้ ก็เลยตัดสินใจขอวีซ่าผ่านเข้าประเทศ มีเอกสารรองรับการทำงานมาจากต้นสังกัด แต่วีซ่ากลับไม่ได้การันตีว่านักท่องเที่ยวทุกคนจะผ่านเข้าไปเกาหลีใต้ได้ เพราะว่าก็มาถูกตม.เกาหลีใต้ ใช้ดุลยพินิจในการพิจารณาแบบเหมาเข่งค่ะ
ผมก็ได้ยื่นวีซ่านะครับ แล้วก็อ่าอ่าสลิป statement รับรองบัญชีที่รับเงินเดือนทุกเดือน แล้วก็บัญชีเงินฝากของเรา แล้วก็รวมถึงเอกสารที่รับรองเงินเดือนที่ต้นสังกัดของผมออกให้อ่าแล้วก็เอกสารอื่นๆ อย่างเช่น ตั๋วขากลับ ตั๋วที่พัก ซึ่งซึ่งระบุวันเดินทางแน่นอนอยู่แล้วว่าเราเราไปวันไหนกลับวันไหน เราไม่ได้ไปโดยที่แบบเราไม่ได้เตรียมแผนอะไรเลย เราก็มีวางแผนว่าแต่ละวันเราจะทำอะไรบ้าง
แต่ปัญหานี้อาจจะเริ่มบานปลายจะไปกระทบความสัมพันธ์ของสองประเทศหรือไม่ เพราะว่าสื่อหลายสำนักในเกาหลีใต้รายงานว่าคนไทยไปโพสต์ข้อความเกินหนึ่งล้านวิว คนเกาหลีใต้เหยียดเชื้อชาติค่ะ โพสต์ดังกล่าวได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม พร้อมกับการรายงานว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากการลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายของไทยที่ทะลักเข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะ
อยากชวนคุณผู้ชมเนี่ยไปย้อนดูข้อมูลของกระทรวงยุติธรรมของเกาหลีใต้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะไปพบข้อมูลบอกว่าไทยเนี่ยเป็นแชมป์อันดับหนึ่งที่มีแรงงานไทยลักลอบเข้าไปทำงานมากที่สุดถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คน รองลงมาก็คือจีนครับ หกหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสาม คน เวียดนามอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบห้า คน แล้วก็มีมองโกเลียเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบเก้า คน ปิดท้ายที่ฟิลิปปินส์มีถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบเอ็ด คน ขณะที่นายกสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวบอกว่าหลังโควิด สิบเก้า แรงงานไทยผิดกฎหมายเนี่ยลักลอบเข้าเกาหลีใต้มากขึ้น รัฐบาลเกาหลีใต้เขาจึงมีมาตรการสกัด แล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การเหยียดเชื้อชาตินะครับ แต่ก็ไม่เห็นด้วยกับวิธีการสกัดการเข้าเมืองแบบเหมาเข่งของเกาหลีใต้ จึงออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยเร่งไปหารือกับเกาหลีใต้อย่างจริงจังด้วยเพื่อที่จะเป็นการลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ เพราะว่าการใช้ระบบคัดกรองคนเข้าเกาหลีใต้ด้วยระบบ เค อี ที เอ หลังโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ทำให้นักท่องเที่ยวลดลง รวมทั้งมาตรการสกัดเข้มของตม.ที่สนามบิน เอกชนได้มีการไปหารือกับกระทรวงการท่องเที่ยวเกาหลีใต้เหมือนกันครับ เรื่องของการทำทัวร์ให้มีคุณภาพสูงราคาเกือบ สามหมื่น บาทขึ้นไปตั้งเป้าว่าจะเพิ่มนักท่องเที่ยว หนึ่งล้านคนภายใน สาม ปี เพื่อเป็นการคัดกรองนักท่องเที่ยวป้องกันปัญหาคนไทยหนีทัวร์ด้วยครับ
ยิ่งมี จี เอ ที เอ นะครับแล้วก็มันก็สร้างปัญหาอันหนึ่งนะครับในการที่ทำให้คณะบุคคลที่เขาอยากจะไปเที่ยวเนี่ยเขาเหมือนกับว่ามันมีความเสี่ยงในการที่อาจจะไม่ได้ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเกาหลีใต้ไม่ได้แคร์เราเลย
ใช่ที่จริงแล้วประเทศไทยเนี่ยตัวเลขที่ผมดูนะครับก็คืออยู่ในอันดับห้าอันดับหกตลอดเวลาเลยนะครับเมื่อก่อนโควิดเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับก็ไปรันไปที่ประมาณ หกเจ็ด แสนคน
ล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศรับทราบปัญหาแล้วนะคะ โดยจะหารือกับปลัดกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้เพื่อหาแนวทางปรับปรุงที่เหมาะสมในการคัดกรองนักท่องเที่ยว รวมทั้งจะร่วมมือกับรัฐบาลเกาหลีใต้จัดโครงการและระบบรองรับแรงงานไทยที่ไปทำงานที่เกาหลีใต้อย่างถูกต้องให้มากขึ้นด้วยค่ะ
ปัญหาของแรงงานที่ลักลอบเข้าไปทำงานก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ก็มีข้อมูลจากกระทรวงแรงงานที่ออกมาชี้แจงบอกว่ามีแรงงานไทยเนี่ยเข้าไปทำงานแบบถูกกฎหมาย มีจำนวนถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบสอง คน เป็นแรงงานจากภาคอีสานครับ และก็ภาคเหนือมากที่สุด ส่วนใหญ่จะไปทำงานภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตร แล้วก็งานก่อสร้าง สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากภาคอีสานก็มักถูกตม.เกาหลีใต้สกัดกั้นมากที่สุด เนื่องจากว่าไปพบข้อมูลการลักลอบเข้าไปเป็นผีน้อยจำนวนมาก เพราะว่าค่าแรงสร้างแรงจูงใจครับ